โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพา ไอ้มันมีกิจกรรมอันหนึ่งนะครับ ที่เราส่งสัตว์อ่ะ มันจะได้ของแจกเยอะมากนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ของผมนี่ยังไม่มีนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ว่าไปหาตรงไหนนะครับ มันจะไม่มีนะ อันนี้คือตัวรองผมนะครับ ผมจะใช้แค่ตัวรองผมเท่านั้นนะครับ แล้วก็วาร์ปไปเมือง เมืองพรแล้วกันนะครับ พรเทล่าแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ อ่า พอเรามาที่เมืองพรแล้วก็เดินลงมาข้างล่างนี้นะครับ ช้าจัด โอเค พอดีมันมีกิจกรรมแจกใหม่นะครับ โอ้ ได้เยอะนะครับ ส่งสัตว์นี่ได้เยอะ มันไม่ได้ มัน มันเป็นกิจกรรมแจกเลยนะครับ มันไม่ มันไม่ได้แบบส่งสัตว์ตามปกติเรานะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน เห็นภาพแล้วกันครับ จะได้ไม่งง เอ้า ทำไมผมเดินไม่เข้ารู โอ้โห เน็ตหลุด เย็ดเว้ย เอียงวะ มาหลุดอะไรตอนนี้ โอ้โห โอเค เมื่อเราออกจากตรงนั้นมาแล้ว เราก็มาตรงนี้นะครับ ให้เราเดินมาตรง มันจะมีไอ้ มันจะมีข้อความนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยครับ แล้วก็คุยกับคนนี้เลยนะครับ เสื้อเขียวนี่นะครับ มันบอกตื่นเต้น แล้วก็ตื่นเต้นกับมันไปนะครับ โอเค พอคุยเสร็จแล้วเราก็มาคุยกับตัวนี้ต่อนะครับ โอเค มันจะให้เราไปจับสัตว์เลี้ยงนะครับ กิจกรรมมันมี สิบหก วันนะครับ โอ้ ขยะผมนี่ขายออกเรื่อยๆเลย ดูครับ ขยะขายดีที่สุดตลอดกาลนะ เห็นไหม แป๊บเดียวเด้ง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 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำไกด์นะครับ ว่าผมไป ฟาร์มตรงไหนนะครับ จุดตัวรองนะ เลเวล เก้าสิบ หนึ่งร้อย ประมาณนี้นะครับ ฟาร์มตรงไหนขยะขายคล่องขายง่ายนะครับ ดูผมไลฟ์สดแป๊บเดียวแม่งเด้ง โอเค แล้วก็จับนะครับ แล้วก็จับเลย โอเค เราก็ใส่กระเป๋าไว้ที่หลังแล้วกัน แล้วก็เดินกลับมานะครับ เห็นไหม โอ้โห ขยะทำไมมัน ขายออกง่ายเลยนะครับ ผมก็ไปฟาร์มตรงนี้ประจำนะ เดี๋ยวผมทำคลิปให้แล้วกัน นี่ครับ ได้แล้วครับ พอเราเด้งออกมาเราก็จะได้เป็นกระเป๋าใบนี้นะครับ นี่ นี่เลยครับ กระเป๋าใบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จัตุรัสเห็นไหมมันเขียนบอกอะครับ สิ้นสุดวันที่สิบหกอ่ะเราสามารถ ปล่อยสัตว์เลี้ยงได้ถึงสิบหกวันนะครับมันบอกถึงวันที่สิบหกใช่ไหมอ่ะเราก็จัดเลยนะครับมันบอกให้เราหาตามนี้เลยนะครับ แต่เราไม่มีนะเราก็เอาเท่าที่เรามีก็ได้นะครับไม่ต้องจำเป็นต้องไปหาตามนั้นนะครับโอเค สัตว์เลี้ยงทุกตัวต้อง ความรู้สึกดีเลเวลสามขึ้นไปนะครับถึงจะไม่เกี่ยวกับเลเวลนะขอแค่ความรู้สึกดี เลเวลสามขึ้นไปจบนะครับ อ่าผมก็จะติ๊กไป สามตัวอ่า อัตรา drop หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคผมถอดออกอันหนึ่งก่อน ได้น้อยเกินไปนี่ ถอดออกถอดอันนี้ออกก็ได้เอาเป็นนี่แทน เอ้ยตอนนั้นทำไมผมทำได้สองร้อยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาอันที่มันได้สองร้อยก่อน หรือว่ามันไม่มี อืมสูงสุดได้แค่นี้แหละครับโอเคแค่นี้ก็แค่นี้ครับ จากนั้นมันจะกดได้จำนวนเหลือวันนี้สามครั้งมันจะกดได้สามครั้งนะครับ เรามาดูกัน stamina ผมเท่าไหร่เนี่ยมันจะกิน stamina เหมือนปกติหรือเปล่าหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะครับ โอเคผมก็จะกดไปสามอันนี้เลย โอเค หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ออกหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะ มันน้อยจัดอะ ร้อยเจ็ดเมื่อกี้ทำไมมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอยู่ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี่แล้วกัน โอเค อันนี้คือของหายากเลยนะครับอันนี้มันต้องตาม สัตว์เลี้ยงที่เขาบอกนะครับถึงจะได้นะเราไม่มีโอกาสได้หรอกโอเค ผมก็กดไป ครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงนะมันสัตว์เลี้ยงเราก็จะอยู่ได้ครึ่งชั่วโมง นี่นะครับหลายคนอาจจะถามผมว่า พี่ไอ ตรงปล่อยมันอยู่ตรงไหนนี่ครับตรงนี้เลยกดลงมานี่ครับอันที่สามเนี่ยผมก็ลืมเลยนะ มาดูผมยังไม่ได้กดสักอันเลยนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้เลย มาดูกันนะครับว่า ครึ่งชั่วโมงอ่ะ ผมจะได้อะไรบ้างนะครับมันจะกินนาทีผมไปกี่นาที กินไปยี่สิบแปดนะครับ กินไปยี่สิบแปดนาทีนะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะกินไปยี่สิบแปดนาทีนะครับวันหนึ่งกดได้สามครั้งนะครับ รีบมากดนะครับ รีบมากดเลยก่อนมันจะหมดอายุมันบอกสิบหกใช่ไหมถึงวันที่สิบหกนะครับ เรามาดู ไอ ดี ที่สองกันนะครับว่า ไอ ดี ที่สองผมอ่ะมันจะกดได้หรือเปล่า มาดูกันเลยนะครับว่ามันจะกดได้ไหม มีเวลาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เวลาไม่มีนะครับ ได้ ไอ ดี เดียวอะครับ ไอ ดี หลักผมก็ฟาร์มไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ไอ ดี เดียวก็ ไอ ดี เดียวนะครับ แต่มีคนบอกผมว่าได้ทั้งสาม ไอ ดี เลยนะครับ ขยะนี้เต็มเลยนะครับ ไปกดกันได้เลยนะครับ รีบเลยนะ ส่วนผมก็ต้องรอพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ งั้นเดี๋ยวผมจะรอให้ถึง สามสิบ นาที แล้วก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ขยะอะไรนะครับ ท่านผู้ชมจะได้แบบ ดูพร้อมกับผมไปเลยนะครับ อีก ยี่สิบแปด นาทีนะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปแล้วกันนะครับ เมื่อมันถึง ยี่สิบแปด นาทีแล้วนะครับ ไป โอเคนะครับ ก็มาถึงในช่วง ช่วงหลังนะครับ ก็ครบแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือผมกดมาทั้งไอ้ทั้งสามครั้งเลยนะครับ หนึ่ง ไอ ดี เราสามารถเปิดได้สามครั้งนะครับ หนึ่ง ไอ ดี มีสามตัวละครใช่ไหมครับ ตัวละครละสามครั้งก็ ก็เป็นหนึ่งวันนะ เราสามารถเปิดได้เก้าครั้งเลยนะครับ โคตรเยอะเลยนะครับเนาะ ผมก็รับรางวัลไป อันนี้มันจะสุ่ม drop นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เนี่ยสามอันเนี่ย แต่อันนี้ยาก น่าจะไม่ได้นะครับ <laughs> น่าจะตรงของมันนะครับ ตรงที่มันบอกตรงเนี้ยครับ ถึงจะได้นะครับ ส่วนความคิดส่วนตัวนะครับ มันจะมี มันจะหมดอายุ อายุมันบอกสิ้นสุดวันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกนี้คือหมดนะครับ เรารีบกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าไอ้หกสิบนาที อ่า หก ไม่ถึงดิครับ ยี่สิบแปด นาทีนะ ไอ้รอบละยี่สิบแปด มีสามรอบก็แปดสิบสี่นะครับ ก็ประมาณนั้น มาดูนะครับ ของชิ้นแรกเป็น เป็นอันนี้นะครับ เราก็สา-เราสามารถแลกพวกนี้ได้นะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสี อันนี้เป็นสุ่ม drop จากมินินะครับ จาก เอ็ม วี พี นะครับ เรากดสักอันดูก่อนนะ อ่า เป็น เอ็ม วี พี กับมินิ ส่วนอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ มาลองกดดูนะครับ อ๋อ เป็นอาหาร เข้าใจละ เป็นอาหารสัตว์ ใช่ไหม ผมจะกดหมดเลยแล้วกันนะครับ ได้ของดีหรือเปล่า โอ้โห เกลือครับ <laughs> <laughs> โคตรเกลือเลยนะครับ อันนี้ดี อันนี้ติดประมูลอยู่ อันนี้ก็ดีครับ อ่า อันนี้ก็ดีอยู่นะ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ มาดูสีมินิเรา โอ้ ได้ของดีอันหนึ่งครับเนี่ย ใช้ได้อยู่นะครับ เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ย เออ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำสาม ไอ ดี เลยนะครับ พรุ่งนี้ผมจะทำสาม ไอ ดี มัน มันทำได้จนถึงวันที่สิบหกนะครับ รีบทำกันเลยนะครับ คุ้มครับ ผมบอกเลยคุ้ม จริงๆ เสียไปแปดสิบสี่นาทีนะครับ คุ้มเลย ขนาดมันไม่ตรงนะครับ ขนาดสัตว์เลี้ยงผมไม่ตรงเลยเนี่ย ยังได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับ โอ้โห เยอะ เยอะครับ เยอะ เนี่ย พวกเนี้ยแพงนะครับ ขยะพวกเนี้ย สามารถเอาไปให้ตัวหลักเราได้นะครับ พวกนี้มันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอก ถูกนะครับพวกเนี้ย โอ้โห ปรากฏว่าคุ้มนะครับ คุ้มนะครับ จัดเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำสามตัวหลัก เอ้ย ผมจะทำสามตัวเลยนะครับพรุ่งนี้ ดูครับ สามรอบดูขยะครับ โอ้โห โคตรเยอะเลย ผมจะดองไว้สักสิบหก ผมจะดองไว้สักสิบหกวันนะครับ ว่าผมจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ วันที่สิบหกเรามาดูกันนะครับ ว่า เอ้ย ไม่ต้องนับสิ วันนี้ไม่ต้องนับนะครับ ก็จะทำไปจนถึงวันที่มันหมดอายุนะครับ ว่าผมจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ